โอกาสแวะสวนยายจุ๋มจิ๋มสารสิน คนขยันคือกันเมื่อวานไปเยี่ยมสวนผักแม่เสาโพลาคนขยันทำกิน อันนี้ก็มาเบิ่งคือกันครับ มาเบิ่งสวนอยู่ไร่อยู่นาโครงการ ออกไปสู่นา มีมะละกอ มีบักพริกพื้นบ้าน ที่ติดถนนครับ เพื่อการเกษตรในอนาคต แม่จุ๋มจิ๋มสารสิน คนเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่เงิน <laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีติดถนนหนทาง ในอนาคตปลูกผัก ตามภาษาท้องถิ่นกำลังสร้างกำลังปรับปรุงพื้นที่ มีสาปลา มีผัก อีตูภาษาบ้านเฮาครับบรรยากาศดีครับแดดร่มลมตกไปจุ่มจิ้มเหล้าเส้นไปกินในสานี่มีแต่ปลานะครับ สาน้ำตะไคร่มะเขือมะฮุ่งกำลังปรับปรุงพื้นที่แซ่บๆสาน้ำไปตู้แซ่บๆแม่จุ่มจิ้มคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่แซ่บบ่เงินพะนั้น <laughs>
ยังแย่งมาเบิ่งข่อยเด้อเบิ่งแต่เบิ่งกา
แย่งเหรอเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
เฮ็ดสวนบ่มีแนวกินกินข้าวกับไข่
ที่ติดถนนทำเลดี
ตะไคร้โลละแปดบาท
อืม <laughs> ของอยู่ของกินบ่มีเงินเลยขอกันกินได้เด้อ <laughs>